สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ดวงการเงินในเดือนตุลานี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับแหมบางคนเห็นบอกว่าเจอไพ่เดทนี่กู ปวดกระบาลเลยว่าเฮ้ยอาจารย์นะเขาบอกว่าใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าไพ่เดทใน ชุดนี้เนี่ยนะในการทำนายครั้งนี้ผมว่าน่าจะดีนะเพราะว่าแอบเห็นไพ่หลายๆใบนะครับเขาบอกว่า ไพ่เดทเนี่ยมันเหมือนการสิ้นสุดอะไรบางอย่างนะคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยนะในเดือนตุลานี้อาจจะใช้หนี้หมดนะหรือว่าหนี้เนี่ยเริ่มเบาบางแล้วนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยปัญหาในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับที่คุณได้ประสบพบเจอเนี่ยนะมันก็ลดน้อยถอยลงอ่าว่ากันอย่างนั้นเนาะประเด็นคืออะไรเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้เงินเนี่ยนะอ่าเพื่อจะยุติอะไรบางอย่างนะหรือว่าอาจจะจบเรื่องอะไรบางเรื่องนะครับก็บางคนก็อาจจะ เคลียร์หนี้เคลียร์สินจะได้จบจบกันไปนะหรือว่าบางคนเอาไปลงทุนนะแล้วได้ บางทีแบบได้เงินกลับคืนมาก็ว่ากันไปอ่ะเห็นไหมเขาบอกว่าโอ้โห นะเดือนนี้เนี่ย อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะครับหรือว่า อะไรที่ว่ามันรู้สึกกระอักกระอ่วนในเรื่องจิตใจในเรื่องการเงินจบแล้วก็จบไปเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ย เป็นเดือนการเมคเงินเมคทองของคนที่เกิดวันพฤหัสเลยทีเดียวนะครับเขาเรียกว่าหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดีนะถึงบอกนะว่าไพ่เดทเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นยุติไปยุติไอ้จุดที่มันผ่านมาแล้วนะครับนะถามว่าอุปสรรคมีไหมเขาก็บอกว่าการเงินเนี่ยมันก็ยังมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับแต่คุณเองก็ เอาชนะมันได้นะผ่านเขาเรียกว่าผ่านพ้นวิกฤตพวกนี้ไปได้อยู่เหมือนกันนะครับขอแค่ว่าคุณเองเนี่ยก็ ให้มั่นอกมั่นใจนะในเรื่องของ ความสามารถของตัวเองนะครับแล้วก็อธิบายให้คนข้างๆเข้าใจด้วยนะบางทีคนข้างๆไม่เข้าใจก็ไม่เก็ตว่าคุณกำลังทำอะไรเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับอ่ะ นะ นะเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยมีเรี่ยวแรงเท่าไหร่เนี่ยนะมุ่งหน้ามุ่งตาหาเงินนะเป็นสิ่งที่ดีใช้ความสามารถของคุณเองนะครับนะไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายพอดีหน้าไพ่มันเป็นเรื่องของไพ่เป็นผู้หญิงนะเขาบอกว่าโชว์ความสามารถนะเออแม่บางคนบอกว่าแหมตรงนี้ต้องไลฟ์โชว์นะโชว์ X หรือเปล่าอาจารย์ <laughs> ไม่ก็ไม่ใช่นะ OnlyFans ว่าอาจารย์นะก็มันก็แล้วแต่คนนะครับแต่ก็บอกว่าคุณเองมีความสามารถนะเอาไปหาเงินหาทองได้เป็นอย่างดีบอกโอ้มีโอกาสตั้งเนื้อตั้งตัวได้จะเรียกว่าวันพฤหัสเนี่ยนะ ในเดือนตุลาเนี่ยคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยนะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนเนี่ยนะที่เมคเงินเมคทองมากจะเรียกว่ามากที่สุดในคนในเจ็ดวันก็ว่าได้นะถือว่าดีมากๆเลยบางคนเนี่ยยังเตาะแตะบางคนยังเจอปัญหานู่นนี่นั่นนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับให้ มั่งคั่งร่ำรวยนะสมดังที่ทำนายกันไปเนาะสมดังที่ไพ่ออกไปนะครับขอบคุณที่แวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปนะครับ